สรุปความหมายของสัญลักษณ์นี้นะคะได้ถูกต้องอ่ะเราก็ต้องแปลงตัวนี้ก่อน Q กับ R นะคะ Q กับ R คือเงื่อนไขที่หนึ่งเนาะหมายความว่า Q เป็นน้องชายใช่ไหมคะน้องชายของ R แสดงว่า R เนี่ยเป็นพี่ Q เป็นน้องนะคะต่อไปค่ะข้อความที่สองเขาบอกว่ามี R กับ P ค่ะ R กับ P เป็นเงื่อนไขข้อที่สามหมายความว่า R เป็นพ่อของ P อ่า R มีลูกคือ P ใช่ไหมคะและต่อไปค่ะอันสุดท้ายนะคะ P กับ S คือเงื่อนไขที่สี่นะคะ P นะคะเป็นแม่ของ S ด้วยอ่าอันนี้ก็เป็นแม่อีกนะคะอีกรอบหนึ่งนะคะก็เป็นลูกเลยทีนี้เขาถามว่าข้อไหนที่อ่านได้ถูกต้องนะคะเขาบอกว่า Q เป็นลุงของ P P เรียก R ว่าพ่อใช่ไหมคะแล้วเรียก Q ว่า R ถูกไหม R ที่เป็นคุณ R ไม่ใช่ตัว R นะคะเป็น R เพราะว่า Q เป็นน้องของพ่อเขาใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น Q ต้องเป็น R ของ P ซึ่งมีคำตอบด้วยก็คือข้อคอควายนั่นเองนะคะแล้วลองดูขอไข่ R เป็นปู่ของ S R เป็นปู่ของ S อ่ะ R มีลูกเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะลูกคนนี้คนนี้เป็นผู้หญิง R มีลูกเป็นผู้หญิงนะคะเพราะฉะนั้น R ก็ต้องเป็นคุณตานะคะส่วนงองู S เป็นยายของ R เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะ S เป็นตัวล่างสุดเลยเป็นลูกสุดเลยนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อคอควายนะคะถูกต้อง